สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวครับ
สวัสดีค่ะ
ยังบ่หายดีปานใด เพิ่นมาแกงหน่อไม้ให้ครับ มื้อนี้กำลังตำข้าวเบือครับ ตำข้าวเบือใส่ต่างหาก พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ยานางก่อนแล้ว เห็ดเผาะช่วงนี้กำลังมีครับ ทางเขมราฐ เบิ่งเด้อพี่น้อง แกงใส่กับหน่อไม้ โอ้ย ว่ามันคักอยู่แหละ ใส่อัน
ใส่พร้อมเลย
นะ
ใส่พริกพร้อมเลย
ตำพริกใส่เนาะ นำโลดเนาะ พู้น มีลูกโดดนำเด้อพี่น้อง มีลูกโดดนำ แล้วก็มีกุดจี่ครับพี่น้อง ใส่ถุงแช่ตู้ไว้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> แกงใส่นำกัน นี่ โอ้ย จักเห็นบ่เห็นพี่น้อง กุดจี่ เขาเอิ้นกุดจี่ กุดจี่น้อย นี่ละ
กุดจี่หวายบ่
กุดจี่หวาย ผักแกล้มครับ มื้อนี้ผักกาดหญ้าเต็มที่เลยครับ ผักกาดหญ้า หรือว่าผักกาดหญ้า ผักกาดหญ้า นี่ครับ เด็ดไว้เรียบร้อย บ่ต้องไปเด็ดยุ่งยากเลย <laughs> แล้วก็บักเขือ โอ้ย พี่น้องบอกบ่าวท้าวในคอมเมนต์ บักเขืออิหยังบุแหละ บักเขือตอแหล บักเขือกระแดะ เขืออ้อล้ออิหยังแหละ <laughs> แล้วก็ส้มผัก เอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ตำข้าวเบือใส่ วิธีการคร่าวๆ ครับพี่น้อง น้ำยานางก็ปั่นคั้นมาต่างหากนะครับ หน่อไม้ก็ต้มจืดเรียบร้อย เห็ดเผาะกับหน่อไม้ต้มใส่นำกัน ตอนนี้คือหน่อไม้กับเห็ดเผาะสุกแล้วนะครับ เฮาก็มาเตรียมเครื่อง ใส่เครื่องเอา ขูดมาใส่ครับ ให้มันสีขุ่นๆ จักหน่อย ซดแซ่บๆ โอ้ บรรยากาศลมเย็นๆ ถ้าเป็นช่วงข้าวเขียวนี่แฮงคักเด้อพี่น้อง กำลังฟด กำลังฟด เดี๋ยวใส่ผักกะแยงลงไป ใส่กุดจี่ลงไปนี่ก็ เอ้ย คักหลายพี่น้อง
ใส่มักขุ่นก็ใส่ข้าวเบือหลาย
มักขุ่นก็ใส่ข้าวเบือสิหลายๆ เอ้า ถ้าสมมุติว่าใส่หลายโพดนี่เป็นจั่งใด
มันจะ
อั่วตั่วบ่
อั่วรั่ว
อั่วรั่ว อั่วรั่ว น้องสาวหาแต่ส่วงไข้จักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> หาแต่ส่วงไข้ เอาเบิ่งบรรยากาศรอบข้างท่าครับ สระน้ำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก มื้อวานนี่ก็ตก นี่ครับ รอบๆ นี่สระหนึ่ง ฝั่งนี้อีกสระหนึ่งครับ กำลังเต็ม เดี๋ยวเอาปลามาปล่อย ฝนตกสองสามมื้อติดต่อกัน โอ้ คักหลาย อันนี้อยู่บ้านบ่าวท้าวเด้อครับเด้อ บ่ได้อยู่บ้านสาวศรีครับมื้อนี้ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ ต้นม่วง ฝั่งพุ้นก็ต้นม่วงอยู่ทุ่งนา อันนี้ฮ้านตากบักม่วงแผ่นยาย <laughs> หม่องตากบักม่วงแผ่นเพิ่นครับ เอา หันมาเบิ่งทางพี้ครับ การปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับ ใส่ชูรส ใส่ปลาแดก นี่ อันนี้ปลาแดกจากไหยายเลยครับ บ่ได้ต้มได้หยังครับนี่ ปลาแดก เพิ่นว่าปลาแดกใส่แกง
กรองก่อน
กรองเอาขี้เหงื่อมันออกครับ อ้อ มีฮอดกุ้งตัวนั้น
ขั้นต่อไปลูกโดดสิหลายๆ
โอ้ นี่ละมันสิเฮ็ดเส้นบ่าวท้าวมื้อนี้ แนมเบิ่งขาวๆ แต่ว่าอานุภาพร้ายแรง หอมหอม หอมแกงหน่อไม้ ห่วยๆ มาแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อครับมื้อนี้ น้ำอุจุ โอ้ คักหลาย มีตำบักหุ่งพร้อม มื้อวานนี่ก็แกงเห็ดกับตำบักหุ่ง มื้อนี้แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง เอาเบิ่ง <laughs> ใส่ชูรส ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยก็ซิมเบิ่งก็คักแล้วตั๊วพี่น้อง นี่ วัตถุดิบบ่มีหยังหลายครับ
ปลาแดก
ปลาแดก อันนี้ปลาแดกบ่แม่นว่าปลาแดกนัวนะครับ ปลาแดกเค็มครับ <laughs> จั่งว่าบ่ใส่หลาย ปลาแดกใส่แกงยาย
ใส่หลายหลายตัวนี้
เค็มคัก อ้อ เสียงไก่คือเอาดี กระตักกระตักกระตัก โอ้ย อุตัวคัก พู้นน่ะ อุ้ย ตะคักแท้วะ น่ะ
เป็นตาคัก
ใส่แนวนัวแล้วบ่
ยังแนวนัว
เอ้ย ยังแนวนัว ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง ไอตวดๆ เลย เฮ็ดใหม่ๆ พู้นน่ะ แนวนัว นี่นะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันบ่ใส่บ่แซ่บ <laughs> สำหรับบางคนดอกว่า เบิ่งดูล่ะ มี นี่ใส่กุดจี่ลงไปนำครับ มีขี้เหงื่อบ่
อันนี้บ่มีขี้เหงื่อ ของแซ่บ
ของแซ่บเลยนี่ โหยลงไปพี่น้อง โอ้ กินยามนา กินยาม เขาเอิ้นว่าแต่กี้เนาะ ออกมาหน้ายามฝนตกห้วย เอา ไปหาขวย โอ้
มันติดแล้วบ่
พู้นน่ะ ของแซ่บอีสานเด้อครับนี่ คันใส่ผักขามันสิเป็นจั่งใด
ใส่ผักขากะแซ่บ ผักกะแยงกะแซ่บ
ผักกะแยงนำ ผักขานำ
หน้านี้ผักกะแยงมันจะแซ่บ
แซ่บจั่งเข้ากับบรรยากาศ พู้นน่ะ กุดจี่ก็ได้พี่น้อง โอ้ย อวดตัวคัก
มันแกงหน่อไม้หรือแกงกุดจี่กับเห็ดบุ
<laughs> ซิมเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด ซิมเบิ่งน้ำมัน โอ้ โอ้โห นัวแหละ นัว นัวพอดีเลย
นัวพอดี
แม่น นัวพอดี โอ้ ฝีมืออีหลี ใส่ผักกะแยงเลย เรียบร้อย อุ้ย นี่ครับ ผักกะแยงงามๆ งามอีหลีเด้อครับ ผักกะแยง พู้นน่ะ โอ้ย หอมห่วยๆ ละ
ช่วงนี้แม่ครัวเฮ็ดอาหารแบบบ่ได้ซิมเลยค่ะ
บ่ได้ซิม ซิมบ่ได้ครับ <laughs> บ่ค่อยสบาย บ่สบายทั้งท้องครับ เอา เดี๋ยวไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้สดฮ้อนๆ เลยแหละครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอา มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ โอ้ย แมงหมี่คือมาแหละ <laughs> เอา มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง มา แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนำบ่าวท้าวครับ ใส่กุดจี่พร้อม ยังเป็นควันอายตวดๆ อยู่ เอาใส่ถาดโลดพี่น้อง แล้วก็เอาบักหุ่ง ไอ้ตำหุ่งใส่จานมาหยอง ปะ ซดแซ่บๆ นี่ เข้าท่าคักเด้นี่ แกล้มผักกาดหญ้าเนี่ย ผักไอ้ เขาเอิ้นว่าผักกระเฉด เอ้า ส้มผักครับพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนกับส้มผักกาด แล้วก็มีมะระนำ มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ข้าวฮ้อนๆ พร้อมมาที่นี่ เอา ติ๊บใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ข้าวฮ้อนๆ ใส่กับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นี่ จ้ำมันก่อน โอ้ย โอ้ย กลืนน้ำลายลัดแล้วบ่าวท้าว เอือกโลด <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกล แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ หอมห่วยๆ คักแล้วนี่ นี่จะมีหนามผักอัน มันมีก็ได้ พุ้นน่ะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กุดจี่ โอ้ บรรยากาศลมเย็นๆ ฮ้อนๆ ลืมเป่า ลืมเป่า โอ้ย ถืกลูกโดด บักเขือ บักเขือนี่บ่แม่นบักเขือ บักแข้งนะครับเด้อ หลายท่านเพิ่นว่าบักแข้ง คอมเมนต์คลิปมื้อวาน บ่าวท้าวก็คิดอยู่ บักเขือหยัง เขือกระแดะ เขือตอแหล เขือ หลายเขือ หลายหม่องเอิ้นบ่คือกันเพิ่นว่า บ่าวท้าวบ่ฮู้เนาะ คิดบ่ออกนะ คักหลายพี่น้อง ฝูงบินต่ำก็ตอมหลายหา ซดน้ำมันหูก่อน ใครซดน้ำแกงหน่อไม้ โอ้ ผักกะแยงม่วนเลย หอมดีครับพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆ มาขึ้น เจอลูกโดดเข้าไปเว้ย ยุบเอาดอกตัวนี้ ตัวไหนพี่ กรอบดีครับตัวนี้ <laughs> ว่าแม่นมันแก่ เห็นเหลือในตู้สามหน่วย มีเสียงนกเขาขันพร้อม งานแซ่บตำหุ่ง มันก็แซ่บคือเก่า <laughs> เหลือสองหน่วยเลย เอ้า <coughs> แหกคอเลย เข้าท่าครับพี่น้อง โอ้ย ถืกลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดใส่กับหน่อไม้ โอ้ย ฮ้อนคอวาบๆ เลย ฮ้อนนะมาตอมนี่ โอ้ย ฮ้อนปานนี้ยังมาตอมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานี่แทนผักกระถิน ผักกระเฉดน้ำครับ เบิ่ง โอ้ แซ่บคัก เขี่ยลงไปก่อนพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศอยู่บ้าน บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้อง แนวกินช่วงนี้ก็ โอ้ ตามฤดูกาล หาง่ายครับ หน่อไม้ก็กำลังเกิด เห็ดเผาะ มันหนาม <laughs> หัว มาแล้วตัวบ้าน เอาเบิ่ง กล้าตอมตำหุ่งบ่ โอ้ ว่าลมอยู่ บ่ได้เอาผ้าแพรมานำ คือเหื่อย้อยเนาะ บ่าวท้าวเนาะ <laughs> เปรี้ยวพอดีเลย ฮ้อน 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 ยำเห็ดเผาะแตกปุออก บาบเลยพี่น้อง น้ำตาแตกเลยบ่าวท้าว <laughs> เห็ดเผาะมาส่วนเทิง โอ้ คักหลายพี่น้อง เบิ่ง ใส่ลูกโดดก่อนนะ โอ้ แซ่บคักหลาย ตำหุ่งขายบ่ขาดปานใดครับมื้อนี้ เพราะมันออกฮ้อนคอ กินมันซะดอก จนแก่ ฮ้อน <laughs> น้ำเห็ดเผาะออกมา แตกปุ๊ออกฮ้อนวาบเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งให้มันเย็นนำจักหน่อย ใส่กับข้าวฮ้อนๆ พร้อม เข้าท่าครับ ส้มผักเสี้ยนนำแล้วมันคักหลาย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอื้อมพร้อม <laughs> บ่แม่นเอื้อมว่าอิ่มนะครับ ยังบ่ทันอิ่ม ยังบ่ทันอิ่ม เป่าทางนอกมันก็เย็นอยู่แหล้วเนาะ เห็ดเผาะ ทางในติ คักๆ เปรี้ยวดี แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ถาดครับ <laughs> เบิดเป็นถาดเลย ใส่ถาดนึงแซ่บ ทางเขมราฐเพิ่นขาย น่าจะโลละ 200 กว่าบาท 240 250 นะครับ เห็ดเผาะ โอ้ย ปักมือละ แนวกินยากก็ยังกินอยู่ โอ้ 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 หัว ซดแกงหน่อไม้เบิดก่อนเนาะ หากินยากเอ้ย โอ้โห โอ้ ถืกลูกโดด พริกธรรมดายังเผ็ดอยู่ครับ แต่ว่าเจอลูกโดดใส่กับอันแกงหน่อไม้เนี่ย โอ้ย คักหลาย บางคนเพิ่นแกงกินเล่นก็มีนะครับ นั่น เห็ดเผาะ ตำบักหุ่งบ่ขาดปานใดครับมื้อนี้ โอ้ เบิ่งก่อน ส้มผักเสี้ยนอีกจักหน่อย โอ้ เข้าท่าครับพี่น้อง ส้มผักเสี้ยน ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่กุดจี่ อุ้ย ของแซ่บครับ แกล้มผักกะหญ้าพร้อม คักหลาย เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้แกงแบบบ้านๆ โลดนะครับ อยู่คือจั่งคือเคยกินตั้งแต่กี้นะครับ ช่วงลงนานี่แหละ ไปขวยกุดจี่ ไปหาหน่อไม้ ไปหาเห็ด เห็ดแต่กี้มันหาง่ายนะครับ ย่างลงไปทุ่งนา เขี่ยเบิ่งนำคันนาก็มีนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ มื้อนี้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงเอื้อแรงใจนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศนะครับ ผู้ไปเฮ็ดงานต่างแดนนะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาช่วงนี้นะครับ ก็เห็ดเผาะก็มีพอได้นะครับ มีพอได้หน่อไม้แหน่ เห็ดเผาะแหน่ มีพอได้แกงนะครับ ผู้ใดไปหาก็พอได้แกงสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวท้าวก็แกงแซ่บๆ โอ้ย แซ่บคักหลายพี่น้อง แกล้มกับผักกาดหญ้า เข้าท่าหลาย แต่ว่า หนามพี่น้อง หนาม เบิ่งเด้อ ยังกากซากอยู่เลยพี่น้อง บ่แม่นว่ามันกินยากแน่นะครับ แต่ว่ากินแกล้มมันก็ออกสีส้มๆ แซ่บๆ จักหน่อยนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าวเนาะ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่า มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ